ดีค่ะดีค่ะ ป้ามาเบิ่งดอก ดอกหญ้าหรือว่าดอกไม้ชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะดอกหญ้าเพราะว่ามันเป็นต้นหญ้าแต่ว่ามันมีดอกมันก็เลยได้ เอาดอกหญ้าซะ ขาวๆค่ะขึ้นตามหัวบ้านหัวสวนเท่านี้แหละค่ะ บ่ได้ไปขึ้นอยู่บ่ได้ปลูกเองเนาะค่ะเนาะ ถอนไปได้ก็บ่หมดเด้อค่ะหญ้าพันธุ์นี่มีอยู่ก็เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มีดอกไว้ถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอองามตามธรรมชาติของเขา ดอกหญ้าสีขาวดอกน้อยๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่แหละใบเขาก็เป็นสิละค่ะผู้ใดก็สิคือหูอยู่เนาะบ้านไผก็ต้องมีค่ะ ค่ะนี่ <coughs> ดอกหญ้าธรรมชาติแต่งามแท้ บ่ ขึ้นอยู่สิมองทุกแก่เด้อค่ะดอกอันนี้แล้วมือใดพัน บ่ได้ไปเฮ็ดงานจังไสคันแดดแดด ได้สิมาอันนั้นอยู่มาถอนทิ่มอยู่เนาะค่ะมันไหลเกินไปมันหกมันขึ้นโอ้ยขึ้นง่ายขึ้นยังขึ้น ดอกอันนี้บ้านไผก็มีหมดค่ะ ค่ะบ้านนี้ใส่ นั่นถ่ายเบิ่งให้เบิ่งนะคะเด้อเพื่อนๆมา ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณมากๆกันเลย ไปละค่ะบ้านนี้พามาเบิ่งของสวยของงามอันโดยบ่ต้องปลูกขึ้นเองนะคะ